ไปบ้านป๊าป๊ามาของเล่นที่ได้คือ หยิบอะไรมาจากบ้านป๊าป๊า อันนี้อะไรลูก
ไอแช
iPad เหรอโอ้โห รู้รู้จัก iPad ด้วยเหรอ
ไอแพดอันนี้อ่ะ
อ๋อ
บอมแบมบอมแบม
ปอมแปมปอมแปม
วันนี้ ป่าร้องเพลงได้ทำเองได้แล้ว
ร้องเพลงได้แล้ว
วันนี้เปล่า วันแนวแนว วันนี้เปล่า
นี่หรือเปล่ามีแนวแนวด้วยเหรอ ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
แนวแนวแนว
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก
เป็น บอกเสียงดังดัง
ราวนี้ เปิดเสียงดังๆเหรอ เสียงอะไรลูก
เสียงดังดัง วันนี้เปล่า
ต้องอ่ะเนี่ยอ่ะจุ๊บป๊าป๊าห้าจุดกันสิ สองสาม สี่ ห้า หก ขอบคุณครับ สำรวจโลก มาบ้านป๊าป๊าก็จะพบเจอของเล่น
แก่
เฮ้ยเอาไปแกะที่บ้านสิ ไทก้ามีแล้วไงตัวนี้ที่บ้านน่ะ
เอาอันไหน
แกะหมู ฮะ
หน้ากากเหรอ
เอา
เอาให้กินแกะให้ไง
กิน
ได้ ก็จะใส่มันเนาะ ถ้าขิงแก่แล้วก็จะ
ใส่จากกัน
ให้ป๊าป๊าใส่กัปตันเหรอแล้วไทก้าเป็นไร
เป็นไอแมนอันนี้
โอ้โห จัดไป ต้องมาเจอกับโล่กัปตันของข้าหน่อย เฮ้ย ข้าเป็นกัปตันอเมริกา โอ้ โอ้ย
โอ้ย
ของกูพังหมด
น่าจะสู้ไม่ไหว ดูแล้วน่าจะสู้ไม่ไหวนะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
อ่ะได้อ่ะ